ถ้าคนเรามีทานเป็นพลัง มีพลังทานเขาเรียกว่าบุญเก่า บุญเก่าของเก่าทำมาดีเรียกว่าเสบียงเก่า ได้สะสมบุญมาในการให้ทานมาชาตินี้ก็ทำอะไรก็สำเร็จความเดือดร้อนในชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่มี ศีลถ้าเรามีพลังเสบียงการเดินทางรักษาศีลมาดีมาชาตินี้ก็มีรูปร่างหน้าตาดีร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาเบียดเบียนเพราะศีลเป็นเสบียงเป็นพลัง สมาธิชาติก่อนทำสมาธิมาดีเป็นคนฝึกไม่โกรธไม่โลภไม่อิจฉาริษยาเป็นคนให้อภัยเป็นเสบียงทางที่ทำมาดีสะสมบุญเก่ามาดีชาตินี้มาก็เกิดสติปัญญาดี จิตใจก็ดีแล้วก็จะช่วยเหลือตัวเองก็ได้ดีจะช่วยเหลือญาติพี่น้องก็ได้ดีจะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ดีเพราะว่าจิตใจของเขาดีมีสติปัญญาดี <coughs> สมาธิทำให้เกิดปัญญาที่พระพุทธเจ้าสำเร็จไปแล้วศีลทำให้คนจิตใจงดงาม งามทั้งภายในภายนอกศีลก็สำเร็จไปแล้วทานทำให้คนไม่จน คนเราถ้ามีการให้กันจะไม่มีคำว่าจนเพราะความมีเหลือให้คนที่มีเหลือให้คือถือว่าคนรวยคนที่ไม่มีเหลือให้แสดงว่าเขาไม่มีเขาจนเขาจนทั้งใจจนทั้งกายจนทั้งข้างนอกข้างในท่านจึงว่าพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ก็มีปัญญามีการระลึกเห็นกรรมว่าใครทำบุญอะไรไว้ก็มาส่งผลในชาตินี้บ้าง พระองค์ก็ทรงเห็นบุญกรรมทั้งหมดของสัตว์ทั้งหลายที่ได้รับผล มากน้อยตามกำลังก็เลยรู้แจ้งว่า พ <coughs> ระองค์รู้แจ้งเรื่องนี้หมดเลยรู้แจ้งเรื่องบุญ เรื่องกรรมเรื่องเวรว่าทำอะไรไงจะได้อย่างนั้น คนที่มารวยคนที่มาสวยคนที่มาฉลาดพระองค์ก็ว่าเสบียงเก่าดีแต่ชาตินี้ก็มีความศรัทธามีความเชื่อในเรื่องความดีที่ตัวเองได้รับผลก็มาสร้างบารมีต่อคนที่มีบุญเก่ามาเนี่ยก็สำคัญแต่บุญใหม่ก็สำคัญถ้าบุญเก่ามาดีมาเกิดเป็นคนรวยคนสวยคนฉลาดคนมีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงแต่บุญเก่าส่งมาให้ชาตินี้ดีแต่บุญใหม่ไม่ดีก็ไม่ได้บุญใหม่ก็ต้องมีความเชื่อศรัทธาว่า เหมือนระลึกชาติได้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนได้บุญมาเพราะทำบุญมาดีชาตินี้เราจึงได้มาสบายก็เลยคิดว่าไอ้สบายชาตินี้มีสติปัญญาดีมีร่างกายดีเพราะเราได้บุญเก่ามาดีชาตินี้จะต้องทำต่อ ต้องทำต่อเพื่อไม่ให้บุญนี่มันหมดไปก็สะสมบุญให้มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย <coughs> ก็เรียกว่าปัญญาดีเมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ประมาทก็สะสมบุญจนพอเพียงหรือว่าทำจนสิ้นชีวิตหาไม่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยความไม่ประมาทเชื่อว่าบุญเก่ามาดีชาตินี้ก็บุญใหม่ก็ทำให้ดีเมื่อบุญเก่าก็มาบวกกับบุญใหม่มันก็ยิ่งเป็นพลังทำอะไรให้มีความเจริญความสุขในโลกนี้และโลกหน้าได้มากมายและไม่ใช่ว่าจะช่วยตัวเองอย่างเดียวแถมช่วยคนอื่นได้อีกเรียกว่าทำบุญมาดีเอาเปรียบมันง่ายๆเหมือนกันอย่างพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แต่พระองค์สมัยก่อนเนี่ยซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยเขาทำบุญเก่าเขาดีเขามาเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วเขาก็สร้างประเทศได้มาสร้างวัดสร้างวาได้สร้างวัฒนธรรมได้เอาพระไตรปิฎกเอาพุทธศาสนาจนปกครองประเทศชาติบ้านเมืองได้เขาเรียกบุญเก่าดีบุญใหม่เขาก็ดีเขาก็ไม่ประมาทเมื่อเป็นใหญ่เป็นโตก็ไม่ลืมตัวบางคนลืมตัวก็ไม่ได้อะไรเลย ถูกปลงพระชนถูกประหารถูกทรยศหักหลังบ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้อันนี้ถือว่าคิดแล้วว่าบุญเก่าเนี่ยมาดีพุทธศาสนานี่สอนให้มีความเชื่อให้มีศรัทธามีความเชื่อโดยที่ว่าให้สร้างความดีให้ตัวเองให้เชื่อว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นเกิดจากผลความดีตัวเองในชาติก่อนก็มาให้ชาตินี้ก็มาส่งให้ต่อทีนี้มันโดยมากคนเรามันไม่เชื่อบางคนไม่ยอมรับมาเกิดแล้วร่ำรวยมีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาเหลือกินเหลือใช้ก็ตกอยู่ในความหลงความโลภความมัวเมาว่าไม่ได้คิดว่าบุญเก่าดีคิดไม่เชื่อเรื่องบุญเก่าว่าส่งผลมาชาตินี้จึงดีก็เชื่อว่าตัวเองดี <coughs> เชื่อว่าตัวเองดีในชาตินี้ผลที่สุดก็ตกอยู่ในความประมาทไม่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อศีลธรรมผลที่สุดก็มีบุญชาติเดียวพอไปข้างหน้าก็หมดไม่มีอะไรก็กลับมาจนเหมือนเดิมแล้วคนจนก็เหมือนกันคนจนบางคนเนี่ยก็คิดว่ากูจนมาก็เพราะว่า เกิดมาเป็นคนจนกูทำอะไรก็แค่นั้นมันก็จนอยู่งั้นแหละไปทำบุญมันก็จนทำอะไรก็จนก็เลยไม่เอาเอาความจนดีกว่าไม่คิดจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่คิดจะเลิกกินเหล้าเลิกเล่นการพนันไม่คิดจะเลิกคบคนชั่วไปมิก็ทำกรรมเหมือนเดิมถือว่าจนแล้วก็จนต่อไปไม่คิดจะรวยทางใจไม่คิดจะกลับใจไม่คิดจะมาสวดมนต์ภาวนาไหว้พระไม่คิดจะมานั่งสมาธิไม่คิดจะมาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ายอมจนต่อไปก็ยิ่งจนมากขึ้นไปชาติที่แล้วมาก็จนใจมาชาตินี้ก็ยังจนใจต่อไปอีกก็ยิ่งจนมากขึ้นไปกว่าก็ไปอยู่กับพวกเศรษฐีจนใจเหมือนกัน